ช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับต้องบอกว่าหุ้นหลายๆตัวมีความโดดเด่นน่าสนใจเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกนี่คือตัวของ ไอ วี แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะส่วนสวิงตัวที่สองนะครับ พี ที ที จี ซี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สามนะครับตัวของปูนใหญ่หรือ เอส ซี ซี นั่นเองนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาทแปดสิบห้าสตางค์ สาม เอ้ย สามร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับเพิ่มขึ้นหกบาทคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่สี่นะฮะ ไอ อาร์ พี ซี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่สามบาทสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสิบสองสตางค์คิดเป็น สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสวิงถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยนะครับอย่าลืมศึกษา ดูเรื่องราวของกราฟนะครับดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อจะใช้ เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยมาประกอบในการซื้อขายสี่หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้